สวัสดีค่ะพี่น้อง ป๊อบหนึ่งฤทัยสายหลักสวัสดีพี่น้องนะคะ สิมาเว้าข่าวร้ายให้ฟังค่ะ เดินทางออกจากบ้านแล้วนะคะ สายเข้าจากเจ้าภาพว่ายกเลิกกระทันหัน ให้ตายสิ <laughs> เหลือใจเด้ แม่นหยังล่ะ ปกติเราจะไปทำการแสดงที่พุทธไทยสงฆ์นะคะ แต่ตอนนี้เราได้เดินทางกลับเรียบร้อยค่ะ แต่ยังไม่ถึงบ้านนะคะ นายเพิ่นบ่อนุญาตค่ะพี่น้อง เจ้าภาพเราก็เต็มที่แล้วล่ะค่ะ เราถือว่าเราขอเต็มที่ เราเคลียร์เต็มที่แล้วก็สรุปว่าได้ยกเลิกกะทันหันนะคะ ทีมงานเราก็มาจากคนละหม้องละบ่อนแล้วก็มารวมตัวกันเนาะ นี่ล่ะชีวิต ชีวิตศิลปิน ซึ่งนายนายไม่รู้เลยว่าพวกเรามีความรู้สึกยังไงนะคะ เพิ่นบอกยกเลิก เพิ่นบอกเออบ่ให้เล่น แม่นอยู่ เพิ่นก็บอกในตอนนั้น แต่บ่คิดเห็นใจคนกำลังเดินทางมาเนาะค่ะเนาะ บ่คิดเห็นใจคนที่เขาตั้งท่าสิไปเล่นนั่นนะ บ่แม่นแต่ทีมรถแห่ บ่แม่นแต่ทีมนักร้อง ทีมถ่ายทำวิดีโออีกนะคะ แล้วก็ทั้งทีมเจ้าภาพที่ตั้งต่อสิมีแนวม่วนแนวงัน ทั้งๆที่เป็นงานส่วนตัวนะคะวันนี้ เป็นงานส่วนตัว จัดเฉพาะเจ้าของ สรุปแล้วข้อยก็ได้โง่กลับบ้านค่ะพี่น้อง โอ๊ย เหลือใจเด้ จักหยังดอก มันคือนานแล้วแท้ โควอกโควิดนี่ ศูนย์ เป็นศูนย์ศูนย์ ตอนนี้เลี้ยวเข้าซอยบ้านไสตะคองแล้วค่ะ จักหน่อยก็ฮอดบ้านดงบังค่ะ <laughs> โอ้ย ไปฮอดบ้านแม่ก็สิว่า อ้าว กลับมาหยังน้อ <laughs> โอ้ นี่นี่แค่ขี่เข้าบ้านตอนนี้เขาก็ว่า เอ้า พวกมันออกไปหยัง คือจั่งกลับมาเร็วแท้ว่าสิว่า โอ้ย เหลือใจ เหลือใจอีหลี มันก็ยังดีที่ว่ามันบ่ได้ฮอดแบบว่าไกลแรงนะคะ ยังไม่ถึงแบบไกลมาก ถ้าถึงไกลมาก แต่ว่าเจ้าภาพเพิ่นก็ให้ค่าเสียหายเราก็เป็นเงินมัดจำค่ะพี่น้อง พอได้แบ่งลูกทีมเรา พอได้แบ่งค่าน้ำมันเนาะค่ะเนาะ แบ่งกันผู้ละเล็กผู้ละน้อย ค่าน้ำมันเสียเวลามา บ่เป็นหยัง ทำใจ ไปงานหน้า ว่างค่ะ วันที่นี้ว่าง ว่างก็เป็นว่างมื้อนี้สิบสาม จากปกติมีก็ว่าง ว่างสิบสาม สิบสี่ สิบห้าค่ะ เอ้ย ใช่ไหมวะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกมีอยู่ไม่ใช่หรอ มีงานวันที่สิบหกนะคะ อ๋อ โอ้อยากให้ จะอีหยังดอก เห็นใจนางแหน่ก็บ่ได้ ท่านสิเห็นใจนางแหน่ก็บ่ได้ นางก็คือจั่งไปงานอื่นนางก็ไปอยู่ ทำไมงานนี้นางคือหมานแท้บัดนี้ ถึงบ้านเราแล้วค่ะ ถึงซอยเข้าบ้านเราแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ซอย ซอยคำน้อยดงบัง น้อยอีหลี ซอยเข้าบ้านหนึ่งฤทัยนะคะ ซอยเข้าสำนักงาน เอกชัยมิวสิกธนพลซาวด์ค่ะ <laughs> ได้กลับมาบ้านเลี้ยงหมาคือเก่า โอ้ย จักหยัง ฮอดบ้านแล้ว เป็นนำฟุกนั่นแหละ เออ เป็นนำพจกใส่แว่นตากับบ้านนั่น แว่นตาบ่หมาน โอ้ย แบบใดดอก อ๋อเพิ่นปวดตีนเพิ่นก็เลยบ่ใส่คู่แพงเพิ่นก็ใส่คู่ละสองร้อยกว่าบาท เลี้ยงหมาค่ะ กลับมาเลี้ยงหมาคือเก่าค่ะ ตุยลุยตุยลีอยู่นี่ โอ้ย
ไปใส่ยังครูแพทย์นี่ครูละสี่พันยังใส่เหลืออยู่สี่ร้อย
เอาเอาจบแบบเท่ๆย่างออก
ตีกลับเล่นเว่บางหันกันว่าท่าน
จบแบบเท่ๆเป็นบ่ฝรั่ง
กินฮอดลูกกินฮอดเมียครับก็เลยฝากกลับมื้อนี้ ก็เลยบอกหัวหน้าว่าบ่เอาเงินครับมาส่งผมไอ้นี่ก็เลยว่ากลับบ้านแล้ว
มันซ่อนเนาะ
แต่เก่งนอนยังครับได้เลยครับ
จบจบแบบเท่อีหลีมื้อนี้
อาบน้ำแบบว่าก่อนออกจากบ้านมื้อนี้
บอกแล้ว มันเป็นญ้อนว่าหมู่บ้านว่าให้มันไปร้องสองเพลงอยู่งานว่าไปนำกันมื้อคืนก็แล้วเรื่องเนาะ
มาแล้ว
เออก็ไปนำกันก็แล้วเรื่องมัน
บ่ไป
อันนี้เราก็ว่างสามมื้อพู้นเดะนี่สิบสามสิบสี่สิบห้า
แต่สิไปเหยียบม้าซอยเอามือละร้อย
ถ้ามือมันหาชีวิตเกตตั้งแต่ไก่ว่างหินน่ะไปประทานไปกระซีจัน
มันสิเล่นได้บ่เท่านั้นต้องพ่อต้องไปหา
พอเพิ่น
อันนั้นก่อน
เพิ่นว่าเสียเท่าไรเพิ่นเสียอยู่
ก็ต้องไปคุยก่อน
เป็นย้อนฉีดน้ำหอมบ่ ซุมื้อบ่ฉีดหลายปานนี้เนาะมื้อนี้ก็ใส่เบิดโตแล้วก็ว่าสิไปแบบหอมๆแล้วส่ง
พวก
อยากส่งผมใหม่แล้ว
พวกไอ้พวกพี่ต้น พวกพี่ต้นพักรีสอร์ทพากันออกแต่เช้า ออกจากรีสอร์ทงานยกเลิกเพิ่นว่ากลับไปนอนได้บ่
เป็นน้ำข่อยบ่ ถ้าถ้านี่กำลังสิสั่งเคส iPhone สิบเอ็ด Pro Max ไปเสียโทรศัพท์ ก็เลยบ่ให้เงินซะมื้อนี้
ยายาลูกสาวลูกชายเฮาเพิ่น
แม่เบิ่งลูกตุน ตรงมาตรงมา
บ่ได้
ตรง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 ก่อน
ตรงมาก่อนตรงมาก่อน
เข้าบ้าน
มันเบียดบ่มาเลยมาเลย
ตรงขึ้นเลยตา
ใจเย็นๆ เพราะว่าหล่อมันบ่
เห็นเบียร์พุ่นพุ่น เห็นเบียร์พุ่น
มามามา
หักเลยหักเลย
โอ้ยยังไงเฮา
น้องเขียวน้องเขียวเฮาออกไปเที่ยวลาข้าว
ขึ้นขึ้น
ว่าไงครับ บอส บอสว่าไง ที่แท้เขาคือบอส ที่แท้เขาคือบอส
ลืมของครับกลับมาเอาของ
โอ้กลับมาเอาของ
ลืมของ
บ่
เรื่องของ
บ่บ่บ่ทำเกิบ
เขาลำเขาลำเรื่องของ
เอากลับมาเอาของเป็นวะ
โอ้
โอ้ยบ่เล่าเฮากับสีน้ำหอมจากแต่ขาแกว่า หัวตัด
สีน้ำหอมแบบร้านแล้วมันสิไปแบบหอมๆแบบนี้
ไปกับคนมื้อนั้นเด้
โอ้ย
มีจนขิวเลย
คุณมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าหน้าขาวมาว่าซั่นมื้อนี้
เออด้านหน้าขาวมาก
น้ำหอมก็สีด
นั่นนั่นแหละ เป็นน้ำสีน้ำหอมนี่ล่ะ
สาวยังครับ
ขีดซุมื้อเด้อมื้อนี้หน้าขาวกว่าหมู่
หมูเหนือเขากูมู
มื้อนี้ก็ว่าสิเอ้ยถ้าลองผื่นจักหน้อยกบสิวจังดอกว่าถ้าปากแม่นอ่องต้องว่าซั่น
เอาเสือยังถือเบียร์มาเลย
เอ้า
เอาเอาเนี่ยเนี่ย
ว่าแต่มาเปลี่ยนเกือบแม่นบ่จอดเลยทีนี้
เอาลูก
อารมณ์
มันเป็นน้ำเหล้าใส่เกือบนี่ล่ะ
ใช่มันตาพร้อมมึง
นั่นล่ะ
เกือบคู่ละสี่พันบ่ใส่ใส่คู่ละสองร้อย
บ่เพิ่นเพิ่นสิไปเบิ่งทางนะ
ไปขนในกระสอบมาใส่อีกต่างหาก
เอ๊ะลูก
โอ้ยอมใจเลยว่ะ
เปิดท้ายรถเลยเบิ่งตู้เลย
เออยอมใจเลย
บ่แม่นเขาเห็นบ่แม่นเขาเห็นเขาไปกับเด็กบ่เมื่อคืนเขาเลยอยากให้ให้เขาพักผ่อน
โอ้ ยังไม่พัก
อุ้ย
นี่แหละค่ะ เบิดกับสิเว้า <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนึ่งฤทัย channel ด้วยนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องก็คงสิ พักผ่อนล่ะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามื้อเช้าก็ มาฮอดมื้อเช้ากลับจากงานกาฬสินธุ์มื้อคืนนะคะ กลับมาถึงบ้านก็เช้าเลยนะคะ เช้าก็นอนคราวหนึ่งมันนอนบ่ได้เนาะก็ตื่น ตื่นประมาณ สองโมงเช้านี่ล่ะค่ะ แล้วก็เตรียมตัวนะคะ มางานไปสิออกไปงาน สรุปแล้วเราได้โง่กลับมาบ้านคือเก่านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ